สนับสนุนโดย เดว่าเนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
กลับมาพบกับช่วง IT Update ครับสำหรับข่าวแรกนะครับ ตอนนี้ครับ Resident Evil หก ครับ ซึ่งนะครับก็ตอนนี้ครับวางจำหน่ายนะครับและเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ Resident Evil หก นะครับที่ออกมาก็สำหรับเครื่อง พี เอส สาม แล้วก็ Xbox สามหกศูนย์ ครับผม ซึ่งสำหรับคอ พี ซี ก็รอไปก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อ Resident Evil หก นะครับไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ของแถมพิเศษนะครับ ก็จะสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นโปสเตอร์นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่ซื้อก่อนก็ไปรับย้อนหลังกันได้นะครับ ข่าวต่อไปครับ หลังจากที่ทาง Apple ครับเปิดตัว iOS หก มาเรียกได้ว่าโดนโจมตีอย่างหนักอย่างหน่วงมากครับผม ซึ่งที่โดนหลักๆเลยตอนนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ Map นั่นเองครับ หลังจากที่ทาง Apple นะครับไม่ได้ใช้ Map ของทาง Google แล้วมาใช้ในส่วนของ Apple เอง จัดการเองทำเอง โดนโจมตีแหลกครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าข้อมูลผิดพลาดครับ เรียกได้ว่าตำแหน่งในแผนที่คลาดเคลื่อนไปเยอะมาก เยอะที่สุด เรียกว่าคนละที่ครับ พาหลงทางกันได้เลยทีเดียว และอีกส่วนหนึ่งครับ ในส่วนของความละเอียดในแผนที่แตกต่างจาก Google Map มากนะฮะ เรียกได้ว่าความละเอียดในเส้นทางต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะระบุได้นะฮะว่าเส้นทางนี้มีถนนต่อไปที่ไหนก็หลงทางกันไปตามระเบียบ และส่วนสุดท้ายครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทาง Google Map เพิ่งมาใช้ช่วงหลังๆ เรียกว่าได้รับความนิยมมาก เป็นรูปแบบ สาม มิติ ทาง Apple ก็พยายามครับที่จะใช้ สาม มิติเช่นกัน แต่ว่าผลที่ออกครับ ตอนนี้ผู้ใช้งานบ่นออกมาเยอะมาก มันเละตุ้มเป๊ะมาก เป็น สาม มิติแบบเรียกว่า สี่ มิติ ห้า มิติ มันซ้อนกันยังไงไม่รู้ ดูไม่เป็นภาพเลยครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของ Apple ครับ แต่เรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ Apple พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปอีกนะครับ โดยทาง Apple นะครับจดสิทธิบัตรนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองกับการชาร์จแบตด้วยการขับเคลื่อนหรือว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายนั่นเองครับ โดยในปัจจุบันนะครับยังไม่มีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนเลยนะครับที่สามารถชาร์จแบตด้วยการสั่นสะเทือนของร่างกายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เคยมีในส่วนของการชาร์จพลังงานนะครับแบตเตอรี่นะก็จะมีเห็นในส่วนของนาฬิกานั่นเองครับ ซึ่งทาง Apple นะครับก็หวังไว้ว่านะครับเทคโนโลยีนี้นะครับจะช่วยให้ใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับเทคโนโลยีนี้นะถ้าเกิดใช้งานได้จริงๆนะครับอีกหน่อยก็ต้องพกโทรศัพท์ไปเตะบอลนะฮะก็จะทำให้ชาร์จแบตไปในตัวได้ด้วยฮะก็เราอาจจะเห็นอยู่ในประมาณ iPhone สิบ iPhone ยี่สิบ อะไรแบบนี้ครับครับสำหรับใครที่อยากจะไปทุกที่แล้วก็ดูหนังได้ทุกที่นะครับตอนนี้ครับ Smart for Star นะครับจัดโปรเจคเตอร์นะครับติดไปกับตัวรถยนต์นะครับสามารถฉายโปรเจคเตอร์ไปได้ทุกที่นะครับในส่วนของการใช้งานครับก็เหมือนกับโปรเจคเตอร์นะครับทั่วไปนะครับซึ่งสามารถนำไปฉายกับตัวกำแพงนะครับก็สามารถดูหนังได้ด้วยนะฮะที่สำคัญนะครับ เขาบอกมาว่าสามารถควบคุมด้วย iPhone ได้ครับ โดย Smart four Star ตัวนี้นะครับก็เปิดตัวนะครับที่ Paris Motor Show นะครับซึ่งได้เรียกว่าก็ผมว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะตอนนี้ก็ไปซื้อโปรเจคเตอร์มาติดหน้ารถเอาก่อนดีกว่า มาดูในส่วนของข่าวสุดท้ายนะครับเรียกว่าเป็นข่าวเก็บตกแล้วกันครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยตรง แต่มันก็มีความหมายนะฮะกองศิลปกรรมนะครับได้จัดทำแบบสำรวจนะครับกว่า สามร้อย ชุดนะครับเกี่ยวกับคำยืมจากภาษาอังกฤษ หรือว่าคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ผลสำรวจออกมานะครับบอกว่ามีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คำนะครับที่เรียกได้ว่าสะกดผิดนะฮะและไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ของคำนั้นๆครับผมซึ่งที่ผ่านมานะครับมีการบอกมาว่าทำไมภาษาอังกฤษคำนี้ถึงเขียนแบบนี้ไม่เขียนแบบนั้นเขียนแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนั้นนะฮะโดยเฉพาะชาวต่างชาติครับเขาก็สงสัยเลยทำโพลผลสำรวจออกมานะครับเรามาดูตัวอย่างดีกว่า ซึ่งตัวอย่างก็ต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนั่นเองครับคำว่าเทคโนโลยีก็เขียนผิดนะครับต้องเป็นเทคโนโลยีนะและในส่วนของเรื่องของดนตรีก็อย่างเช่นคำว่าคอร์ดคอควายออ่างรอเรือกรันแล้วก็ดอเด็กไม่ใช่นะครับต้องเป็นขอไข่ครับคอร์ดขอไข่และที่สำคัญครับเกี่ยวกับ IT โดยตรงเลยแล้วก็รายการเรานะที่นำเสนออยู่บ่อยๆคำว่าคอมพิวเตอร์ครับเราเขียนผิดมาตลอดนะครับมันจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์ต้องมีตัวสะกดด้วยนะครับคำว่าคอมมีไม้ตะคุกหรือว่าหลายคนเรียกว่าเลขแปดไม้ตะคุกดีกว่านะถ้าเลขแปดเดี๋ยวผมก็โดนเล่นอีกทำไมคุณเรียกเลขแปดพิวก็ต้องมีไม้โทนะครับเตอร์ก็ต้องมีไม้โทนะครับจำไว้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมดนี้ก็ยังไม่มีการสรุปหรือว่าบัญญัติลงในพจนานุกรมแต่อย่างใดครับผมจบไปแล้วกับ IT Update ครับ ครับก็จบลงไปแล้วครับกับ Complete Extra ในสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมซึ่งเพื่อนๆก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับ Smart ที วี ซึ่งวันนี้ก็เนื้อหามากมายเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถรับชม
ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ complete ที วี ดอท คอม หรือว่า Facebook นะครับแฟนเพจ
อ่า Complete Production นะครับผม
ครับผมก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เรียกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ IT ที่น่าสนใจเทคโนโลยีที่น่าสนใจต่างๆสามารถ
อืม มาโพสต์บอกได้เลย
แนะนำเข้ามาได้อ่า
ใช่ มาโพสต์บอกที่หน้า Facebook ได้เลย
ว่า ที่นี่มีเทคโนโลยีนี้น่าสนใจไปถ่ายให้หน่อยผมอยากรู้อืมเดี๋ยวเราจัดให้ครับ
อ่าผมอยากรู้จังเลยอ่าอะไรอย่างนี้ เอาละฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็โนกับกี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับผมกับ Complete Extra ครับ
กับ Complete Extra นะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ